เรียนผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามที่เคารพ กรมทหารราบที่ สิบสาม ขอนำเรียนสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญประจำปีเพื่อกรุณาทราบดังนี้ การพิทักษ์รักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ถวายความปลอดภัยแด่พระบรมวงศานุวงศ์ จัดกำลังกองร้อยถวายความปลอดภัย กำลังหมวดรักษาการ ชุดตรวจค้นทุ่นระเบิด และกองร้อยกองทหารเกียรติยศ รวม เจ็ด ภารกิจ ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติยิ่ง การรณรงค์โครงการจิตอาสาพระราชทานจัดกิจกรรม เจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง ผู้ร่วมกิจกรรม เก้าพันหกสิบแปด คน ได้แก่ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ จัดพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลจำนวน สอง ครั้ง มอบโคกระบือให้กำลังพลและทหารกองประจำการรวม ห้า ตัว การจัดและเข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในพิธี การลงนามถวายพระพร เข้าร่วมวางพานพุ่มและจุดเทียนมหามงคล ปลูกต้นไม้และปล่อยปลาเฉลิมพระเกียรติ การปฏิญาณตนเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีของแผ่นดิน รวมถึงการบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคล ด้านกำลังพล ส่งเสริมให้ทหารกองประจำการขอเลื่อนกำหนดเวลาปลดประจำการ สมัครใจรับราชการต่อจำนวน ห้าสิบเจ็ด นาย ส่งเสริมความก้าวหน้าในการรับราชการให้ทหารกองประจำการ ผ่านคัดเลือกเข้าศึกษาหลักสูตรส่งทางอากาศ สิบแปด นาย หลักสูตรนักเรียนนายสิบทหารบก สามสิบ นาย และนักเรียนนายสิบเหล่าราบ สิบเก้า นาย ดำเนินการทดสอบร่างกายประจำปี พร้อมจัดผู้บังคับกองร้อย ผู้บังคับหน่วย เข้ารับการทดสอบ เพื่อความพร้อมรบในภาพรวมของกองพล การช่วยเหลือกำลังพลที่เสียชีวิตและปลดพิการทุพพลภาพจากการปฏิบัติราชการสนาม มอบเงินสินไหมทดแทนตามสิทธิ และเข้าเยี่ยมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคเป็นประจำทุกเดือน การพัฒนารักษาขวัญเพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กำลังพลและครอบครัว มีกิจกรรมสำคัญคือ มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค สามสิบหก ครั้ง มอบทุนการศึกษา ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทุน จัดกิจกรรมวันเด็กให้กับบุตรหลานกำลังพล เข้าเยี่ยมภรรยากำลังพลที่คลอดบุตรใหม่ ยี่สิบสอง ราย จัดหาสิ่งของบำรุงขวัญกิจกรรมสุขปันสุข การพัฒนาสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือกำลังพลรายได้น้อย ส่งเสริมให้ออกปฏิบัติงานราชการสนาม หกสิบสี่ นาย ประกอบอาชีพเสริมนอกเวลาราชการ ยี่สิบห้า นาย ที่สำคัญเช่น จัดสรรเป็นพื้นที่ร้านค้าชุมชน ออกร้านตลาดนัดหน้าค่าย การเสนาสนเทศโดยผู้บังคับหน่วยทำการพบปะ พร้อมนำกำลังพลและครอบครัว เข้ารับฟังการเสนาสนเทศจากผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สาม การดำเนินการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ผู้บังคับหน่วยเข้าตรวจเยี่ยม พบปะและมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กำลังพลครอบครัว และทหารกองประจำการ จัดตั้งจุดคัดกรองแต่งตั้งสารวัตรโควิด และเจ้าหน้าที่เสนารักษ์แถวสองทำหน้าที่กำกับดูแล จัดการอบรมเข้าประชาสัมพันธ์ให้ความรู้รวม เก้าสิบ ครั้ง จัดกิจกรรมสันทนาการพร้อมประกอบอาหารพิเศษให้ทหารกองประจำการรวม ห้าสิบสี่ ครั้ง ปัจจุบันกำลังพลและครอบครัวเข้าฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดหกสี่ ด้านการข่าว ซักซ้อมแผนการรปภค่ายและแผนเผชิญเหตุ ปรับปรุงระบบแสงสว่าง ติดตั้งระบบกล้อง ซี ซี ที วี พื้นที่คลังและพื้นที่ร่อแหลมจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า จุด ร่วมกับส่วนราชการทำการซักซ้อมแผนป้องกันและระงับเหตุอัคคีภัยจำนวน สิบสอง ครั้ง การรวบรวมข่าวสารรวม หน หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ข่าว พัฒนางานด้านข่าวกรอง จัดตั้งศูนย์ข่าวกรองติดตามความเคลื่อนไหวกลุ่มมวลชนในพื้นที่ สี่สิบสาม ครั้ง และรายงานผ่านระบบสารสนเทศของกองทัพบก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า ข่าว ด้านยุทธการ มุ่งเน้นทำการฝึกในที่ตั้งทุกงานการฝึกตามนโยบายแม่ทัพภาคที่สอง ให้มีประสิทธิภาพตามวงรอบงานการฝึกประจำปี การฝึกทหารใหม่เข้ารายงานตัวฝึก สอง ผลัดจำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นาย เน้นย้ำทำการฝึกภายใต้มาตรการป้องกันที่สำคัญ และการกำกับดูแลจากผู้บังคับบัญชา มีผลประเมินการฝึกทั้งสองผลัดอยู่ในระดับดีมาก การฝึกทหารใหม่เฉพาะหน้าที่ ให้รู้หน้าที่ตามความชำนาญการทางทหารที่บรรจุ พร้อมทำการฝึกอบรมเพื่อเลื่อนฐานะเป็นสิบตรีกองประจำการ การฝึกเป็นหน่วยกองร้อยตามโครงร่างการฝึก ปฏิบัติตามนโยบายสำคัญในการฝึกขยายผล การยิงปืนประกอบการเคลื่อนที่ประกอบเครื่องกำบัง ตามนโยบายแม่ทัพภาคที่สอง พร้อมเดินทางตรวจเยี่ยมการจัดการฝึก และรับชมการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงตามสถานการณ์เข้าตีในระดับกองร้อย การฝึกเป็นหน่วยกองพันเหล่าราบ เข้าทำการฝึกตามแผนเผชิญเหตุ มุ่งเน้นทำการฝึกของผู้บังคับหน่วยฝ่ายอำนวยการในระดับกองพัน ฝึกตามนโยบายสำคัญในการจัดตั้งขบวนสัมภาระ ดำเนินตามระบบส่งกำลังบำรุงในสนาม การฝึกเป็นหน่วย หมู่ ตอน หมวด ตามโครงร่างการฝึก มุ่งเน้นทำการฝึกให้กับผู้บังคับหมวด ผู้บังคับหมู่ ภายใต้การกำกับดูแลจากผู้บังคับบัญชาตามระดับชั้น พร้อมประเมินผลและมอบรางวัลการฝึก การฝึกทักษะการเคลื่อนย้ายด้วยเท้า เพื่อเพิ่มขีดความสามารถและตรวจความพร้อมรบด้านกำลังพลยุทโธปกรณ์ประจำทุกเดือน กองพันทหารราบที่สอง จัดกำลังหนึ่งกองร้อยทหารราบเข้าทำการแข่งขันการฝึกทักษะเพื่อทำการรบให้ชนะระดับกองร้อยของกองทัพภาคที่สอง มีผลการแข่งขันเป็นลำดับที่หนึ่ง สัปดาห์แห่งความพร้อมรบในสนาม ปฏิบัติตามนโยบายสำคัญเพื่อให้เกิดความพร้อมรบในทุกด้าน มุ่งเน้นการตรวจความพร้อมรบด้านอาวุธยุทโธปกรณ์และยานพาหนะตามอัตราการจัดของหน่วย การฝึกเป็นหน่วยกรมเป้าหมาย จัดกำลังหนึ่งกองพันทหารราบประกอบกำลังกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่สอง เข้าทำการฝึกตามแผนเผชิญเหตุจักรพงศ์ภูปนาถหกสี่หนึ่ง พื้นที่ตาเมือนช่องกลาง การฝึก unit school ทบทวนกิจเฉพาะตามภารกิจของหน่วยจำนวน ยี่สิบแปด เรื่องรวม ห้าร้อยหกสิบ ครั้ง การฝึกปรับพื้นฐานในทหารประทวนบรรจุใหม่ ทำการฝึกในรุ่นที่ แปด โดยบูรณาการการจัดการฝึกจากหน่วยระดับกรมและกองพัน หมุนเวียนกำลังพลเข้าทำการฝึก การปฏิบัติภารกิจสหประชาชาติ คัดเลือกกำลังพลเข้าปฏิบัติภารกิจกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่สาม ที่ผ่านมาเข้ารับการฝึกอบรมตามกิจเฉพาะเพื่อเตรียมพร้อมก่อนไปปฏิบัติภารกิจ ด้านส่งกำลังบำรุง การส่งกำลัง มุ่งเน้นดำเนินงานโครงการบริหารจัดการตามวงรอบการส่งกำลัง จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ และเข้าร่วมอบรมการใช้งานระบบล็อกมิส เพื่อให้การปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้ได้รับสิ่งอุปกรณ์ตามความต้องการและทันเวลา มีรายการสำคัญเช่น รถโดยสารขนาดเล็ก รถโดยสารขนาดใหญ่ รถยนต์ตรวจการ และรถไถตัดหญ้า ผลงานดีเด่น ได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากแม่ทัพภาคที่สอง และผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สาม การขนส่ง ปฏิบัติตามนโยบาย ตรวจควันดำยานพาหนะผ่านค่ามาตรฐานทุกคัน และจัดทำประกันภัยยานพาหนะสายขนส่งรวม สามสิบสอง คัน การพัฒนาหน่วยดำเนินตามแผนงานซ่อมแซมอาคารสิ่งปลูกสร้างประจำปี ยี่สิบ แผนงาน ดำเนินการเรียบร้อย สิบ แผนงาน พร้อมริเริ่มพัฒนาและปรับปรุงหน่วยให้เกิดความสง่างามและทันสมัยจำนวน สี่สิบเอ็ด รายการ โดยใช้ชุดช่างหน่วยดำเนินการ ปฏิบัติตามนโยบายมาตรการรักษาความปลอดภัยคลังสิ่งอุปกรณ์และการสำรวจพิเศษ ผลการตรวจไม่มีสูญหายและรั่วไหลแต่อย่างใด ด้านกิจการพลเรือน การช่วยเหลือประชาชนในเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆ จำนวน ห้าสิบห้า ครั้ง มีประชาชนได้รับความช่วยเหลือรวม แปดร้อยแปดสิบสี่ ราย ดำเนินโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งแจกจ่ายน้ำรวม หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน ลิตร ประชาชนได้รับประโยชน์ สามสิบห้า พื้นที่ ตรวจความพร้อมของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ มุ่งเน้นงานเข้าช่วยเหลือประชาชนด้านการบรรเทาสาธารณภัย ผลงานดีเด่น ได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากแม่ทัพภาคที่สอง และผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สาม การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาด เตรียมกำลังพล ยุทโธปกรณ์ เข้าให้บริการประชาชนและพื้นที่สาธารณะรวม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครั้ง สนับสนุนการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม สิบห้า พื้นที่ สนับสนุนสิ่งอุปกรณ์เตรียมความพร้อมสถานที่กักกันโรคท้องที่จำนวน แปด รายการรวม ยี่สิบหก พื้นที่ จัดกิจกรรมมีแล้วแบ่งปันแจกจ่ายอาหารปรุงสุก หกพันสี่ร้อยยี่สิบ กล่อง จัดตั้งตู้ปันสุข จัดรถปันสุข กิจกรรมถุงปันสุข กิจกรรม Army Delivery มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค มีประชาชนได้รับความช่วยเหลือ สี่สิบสาม พื้นที่ รวม สามพันสี่ร้อยสามสิบสาม ราย เข้ารับซื้อผลผลิตทางการเกษตร และสินค้าจากผู้ประกอบการ สี่สิบเจ็ด ครั้ง วงเงิน เจ็ดหมื่นสองพันสี่สิบห้า บาท ตลอดจนจัดกำลังพลจิตอาสาเข้าบริจาคโลหิตรวม แปดสิบเอ็ด ครั้ง ได้โลหิต เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ซีซี ดำเนินการโครงการโรงเรียนต้นแบบตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในพื้นที่รับผิดชอบ สิบสาม โรง เข้าดำเนินการร่วมกับบุคลากรของโรงเรียน พร้อมจัดอบรมให้ความรู้ด้านเกษตร และติดตามความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง โครงการพี่ทหารสานฝัน เข้ามอบทุนการศึกษารวม สี่สิบ ทุน กิจกรรมสมาคมแม่บ้านทหารบก เข้าเยี่ยมให้กำลังใจตามมาตรา สามสิบสาม ติดตามการดำเนินงานตามมาตรา สามสิบห้า ประจำทุกเดือน มุ่งเน้นติดตามงานสมาคมแม่บ้านทหารบกทั้ง หก โครงการ รวม แปดสิบสี่ ครั้ง มีการปฏิบัติตามนโยบายสำคัญคือ การไลฟ์สดจำหน่ายผลิตภัณฑ์แม่บ้านผ่านทางเพจ Facebook จำนวน หก ครั้ง ยอดจำหน่าย หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด บาท โครงการทหารพันดี ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สาม และผู้บังคับการกรมทหารราบที่สิบสาม เข้าทูลเกล้าถวายรายงาน แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ขอพระราชทานพระราชานุญาตจัดตั้งโครงการทหารพันดี กองพลทหารราบที่สาม ในพื้นที่ค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดา โดยกรมทหารราบที่สิบสาม เป็นหน่วยดำเนินงาน ปัจจุบันได้ขับเคลื่อนโครงการร่วมกับส่วนราชการในจังหวัดอุดรธานี มีความคืบหน้าด้านการดำเนินงานตามเฟสงานระยะที่ หนึ่ง คิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมคืบหน้าตามเฟสงานระยะที่ สอง คิดเป็นร้อยละสิบ ความคืบหน้าด้านงบประมาณที่สำคัญ ได้รับอนุมัติการก่อสร้างระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ได้รับอนุมัติการขยายเขตไฟฟ้า และการสนับสนุนงบประมาณสร้างศาลาทรงงาน ปรับปรุงถนนภายในโครงการ พร้อมกับได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากอีกหลายหน่วยงาน ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานเป็นรูปธรรม พร้อมสำหรับการรับเสด็จ กรมทหารราบที่ สิบสาม ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลเพื่อกรุณาทราบแต่เพียงเท่านี้ครับ